อาหารญี่ปุ่นแบบข้าวผัด
อะไรคืออะไรเรียกว่าอะไร
ถ้าได้มึงบอกเลย
กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามได้กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามได้
ที่ใช้อาบน้ำอ่ะ
โอ้
ไม่เขาเรียกว่า
ขัน
เดี๋ยวคำแรกนะคำแรกนะคำที่สองต่อไปที่ใช้ปราบผีที่มีน้ำ
ขันโตก
ไม่ใช่
น้ำฟาวน้ำฟาวมีน้ำ
เอาเปลี่ยน
ฟาว
ขันน้ำมนต์เหรอ
ไม่
อันนี้
ไม่ก็เขน
ถูกต้อง
ยา
สร้อยอาจารย์บอล
สร้อยพระสร้อยสายประคำสร้อยประคำ
ไม่ใช่
เวลาแม่มีอะไรแม่มีอะไร
แม่มีลูก
รวมกันเป็น
ลูกประคำ
นี่ปีนวันนี้เลยตู้ปลาใส่
ข้าวสารเสก
โอ้
ข้าวโอ้ยาก
นี่ใช้ปลาหัว
โรตีโรตี
ไม่ใช่อันนี้เรียกข้างหน้าเขาเรียกว่าอะไร
เสื้อเหรอผ้า
อันนี้โอ้อันนี้ครับ
มูตรู
อันนี้อะไรคืออะไรเรียกว่าอะไร
ถ้าได้มึงบอกเลย
กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามได้กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามได้ กระจกหกด้าน
เฮ้ย เขาเรียกอะไร
รายการ
เขาเรียกอะไรมุม
ด้าน
กระจก อุปกรณ์ปราบผีและกระจกหกด้าน
เพลงมาเลยตึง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 
นี่นะครับได้ไปทั้งหมด4คำอีก
โอ้ยไม่ธรรมดา
รวมกับของเดิมเป็น8คะแนนไป
โอ้ย เราเท่าไหร่ถ้าอันนี้เราได้3อันเราก็ได้เท่าเขาอยู่ดี
อะไรกระจกด้านมานี่
เดี๋ยวนะ
โอ้เนี่ยเด็กกุล่ากลัวอะไรเด็กกุล่ากลัวอะไร
ไม้กางเขน
ไม่อาอย่างเหม็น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 อาหารญี่ปุ่นแบบข้าวผัด ก่อนจะผัดกะเพราใส่พริกใส่อะไร
กะเพรา
ใส่กะเพราแล้วใส่อะไรอีก
มึงข้ามไหมมันยาก
กระเทียม
กูไม่รู้ข้าม
กระเทียมมันมาเป็น
มึงเอาใหม่
เด็กกุล่ากลัวอะไรเมื่อกี้
กูก็เอากระเทียม
ที่มึงพูดตอนแรกอ่ะมึงพูดตอนแรก
ไม้กางเขน
เฮ้ยนี่นับมาหลงจีนนับหลงจีนนับ
รูปประคำ
กระจกหกเหลี่ยม ของไทยเป็น กระจกหกเหลี่ยมเนี่ยมันก็เหมือนนี่แหละน้องเล็ก
มึงไม่ต้องไปเทียมมันข้ามเลย
เฮ้ย เสกผีลูกเสก
ข้าวสารอะไรฟาว
โหยากไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่นาน
ถูกต้อง ต้อง มูเตลูมูเตลู
มึงจะรู้อะไร สายปะตะกรุด
เฮ้ยถูกได้คำสุดท้ายแล้ว รวมก็เป็นเท่าไหร่รวมเป็นอะไรรวมเป็นกี่คำรวมเป็นกี่คำ
ไม่ แต่เมื่อกี้
รวมเป็นกี่คำ
ไม่แต่เมื่อกี้
มึงกดดันคนดูทำไม
รวมเป็นกี่คำ
คือมันเวลามันหมดก่อนไงที่จริงตามบอก
มันหมดพอดีไงมันหมดพอดี
ไม่ที่จริงมันไม่ได้มันเท่ากันเว้ย
จะเสมอเหรอเสมอก็ไม่มีใครชนะนะอยากเสมอเหรออยากเสมอเหรอฮะ
หลายคือเป็นคนหลายก็เมื่อกี้พวกผมทำมาได้4คำบวกกับอีก5คะแนนเป็น9คะแนน
ครับ
ชนะ
ทุกเกมอ่ะทุกเกมตั้งแต่เล่นกันมาผมชนะทุกเกมพูดเลย
ซึ่งรางวัลของคนที่ชนะก็คือวันนี้ไม่ต้องกินข้าวเย็น
เค เค เค
เย้